คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งออกมาแสดงสัญลักษณ์ชู3นิ้วและมีข้อความบนเสื้อนะคะว่าไม่เอารัฐประหารในระหว่างที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นทางด้านกระทรวงศึกษาธิการค่ะในฐานะดูแลรับผิดชอบเรื่องการศึกษานักเรียนนักศึกษาได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาในฐานะกำกับดูแลมหาวิทยาลัยลงไปดูแลเรื่องการประสานชี้แจงการกระทำดังกล่าวซึ่งทางด้านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนางสุทธศรีวงศ์สมานได้กล่าวนะคะว่าการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันนั้นสามารถทำได้แต่ต้องรู้จักกาลเทศะและไม่กระทบต่อผู้อื่นอยู่ในขอบเขตและควรแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมค่ะ
อันนี้ในส่วนของ กระทรวงนะคะก็จริงๆแล้วพอตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ได้ทราบข่าวแล้วก็ประสานไปที่สกอนะคะก็แจ้งพอรับทราบข่าวก็ให้สกอ ช่วย ดูแลในเบื้องต้นนะคะในเรื่องนี้นะคะเพราะว่านักศึกษามหาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็ อาจารย์เองก็น่าที่จะดูแลนะคะก็ เห็นเหมือนท่านรัฐมนตรีนะคะก็คิดว่าในเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ย การแสดงออกนั้น ทำได้นะคะแต่ว่าต้องให้ดูกาลเทศะนะคะแล้วก็คิดว่า เรา มีสิทธิหน้าที่นะคะเราก็ต้องเคารพสิทธิและหน้าที่ของคนอื่นนะคะ ความเหมาะสมนั้นควรจะต้องดูนะคะแล้วก็จริงๆแล้วประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ย เราก็ ดูว่ามัน ผู้ใหญ่กำลังพูดอยู่นะคะงั้นก็คิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย คงจะต้องสร้างตรงนี้ความเป็นพลเมืองนะคะเด็กสมัยนี้เราก็เข้าใจความคิดก้าวไวทำอะไรไวอะไรนะคะทำ ปุ๊บปั๊บไปอย่างนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย สิทธิหน้าที่เราทำอะไรเราต้องดูว่าไปกระทบคนอื่นหรือไม่นะคะในส่วนของกระทรวงเนี่ยก็ได้เตรียมเราได้ทำมาอยู่แล้วนะคะที่จะต้อง สร้างความเป็นพลเมืองนะคะให้รู้จัก